Welcome home. There's
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของดูคาติ ในการเตรียมแผนแนะนำมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Panigale V โฟร์ อาร์ ที่มีหลายคนสอบถามกันเข้ามาว่าจะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่ และก็ราคานั้นจะแพงแค่ไหน ย้อนหลังกลับไปในช่วงปลายปี สองพันสิบเจ็ด ที่งาน Motor Expo ดูคาติเปิดตัว Panigale วี โฟร์ และ วี โฟร์ เอส เป็นครั้งแรกด้วยราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเป็นราคาแบบ shock price ฟ้าถล่มแผ่นดินสะเทือน ถูกกว่า หนึ่งสองเก้าเก้า Panigale หลายแสนบาททีเดียว จึงไม่น่าแปลกใจครับว่ายอดจับจองของเจ้า Panigale วี โฟร์ ถล่มทลายเกินความคาดหมาย นับเป็นสถิติสูงสุดของซุปเปอร์สปอร์ต หนึ่งพัน ซีซี ที่มียอดจองสูงเกินกว่า หนึ่งร้อย คัน จนถึงขณะนี้นะครับ Panigale วี โฟร์ ขายไปแล้วมากกว่า สองร้อย คัน นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของดูคาติในประเทศไทย กับการที่ Panigale วี โฟร์ นั้นได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี มาถึงวันนี้นะครับหลายคนกำลังเฝ้ารอคอยการแจ้งเกิดของ Panigale วี โฟร์ อาร์ รุ่นใหม่ล่าสุด สเปคพิเศษที่มีการผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ในการแข่งขัน และมีจำหน่ายทั่วไปในราคาที่หลายคนนั้นจับตามองอย่างใกล้ชิดครับว่ามันจะแพงสักแค่ไหน กระแสข่าวเชิงลึกล่าสุดดูคาติเตรียมแผนจะเปิดตัว วี โฟร์ อาร์ ในงาน Motor Show สองพันสิบเก้า ด้วยราคาค่าตัว สาม ล้านกว่า ย้ำนะครับว่า สาม ล้านกว่า ส่วนจะกว่าเท่าไหร่นั้นนะครับ คิดว่าคงเกินไปกว่า สาม ล้านไม่มากนัก ไม่ถึง สามล้านห้าแสนบาทอย่างแน่นอน จะ สามล้านหนึ่งแสนบาท สามล้านสองแสนบาทก็เดี๋ยวมารอดูกันครับ ความเหนือชั้นของ Panigale วี โฟร์ อาร์ ที่เหนือกว่า วี โฟร์ ธรรมดาและ วี โฟร์ เอส ก็คือ พลังเครื่องยนต์นะครับที่ทำได้สูงสุดถึง สองร้อยสามสิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นหกพัน รอบต่อนาที ขณะที่ตัวธรรมดานั้นมีแรงม้าเพียงแค่ สองร้อยสิบสี่ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาที จะเห็นว่าแตกต่างกันอย่างมากมาย รอบเครื่องยนต์ก็สูงสุดนะครับแตกต่างกันถึง สามพัน รอบต่อนาที top speed ทำได้มากกว่า สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะที่ตัวธรรมดานั้นทำได้ สองร้อยเก้าสิบเก้า หรือไม่เกิน สามร้อย เท่านั้น มันคือขีดสุดแห่งความแรงในยุคนี้ พศนี้ จากผลการแข่งขัน World Superbike สนามแรกที่ผ่านมาที่ฟิลิปไอแลนด์ประเทศออสเตรเลีย ปรากฏว่าอันวาโล บาติสตาทะยาน Panigale วี โฟร์ อาร์ ทิ้งห่างคนอื่นๆไปมากกว่า สิบ วินาที คว้าแชมป์ไปครองทั้งสอง race อย่างยิ่งใหญ่ ทำให้ดูคาติมีความคาดหวังสูงมากครับว่าปีนี้จะสามารถคว้าแชมป์โลกมาครองได้ในการแข่งขัน World Superbike อย่างแน่นอน หลังจากที่ เจ็ด ปีที่ผ่านมาดูคาตินะครับไม่เคยสะบัดแชมป์โลกมาเลย หลังจากที่คาร์ลอสเชกาเคยคว้าแชมป์มาครองได้ในปี สองพันสิบเอ็ด ย้ำนะครับว่า เจ็ด ปีที่ผ่านมาดูคาตินั้นพ่ายแพ้แก่ค่ายอื่นไปอย่างสิ้นเชิง แต่ว่าปีนี้เป็นการกลับมาล้างแค้นอย่างแน่นอน ตลอดช่วงเวลาของการแข่งขัน World Superbike ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึงปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาเป็นเวลา สามสิบเอ็ด ปี ดูคาติคว้าแชมป์โลกมาครองได้มากที่สุดถึง สิบเจ็ด ปี มากกว่า สี่ ค่ายญี่ปุ่น ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า สี่ ค่ายญี่ปุ่นนั้นหันไปเน้นที่การแข่งขัน MotoGP หรือว่า World Grand Prix ในช่วงที่ผ่านมา ก็เลยปล่อยให้นะครับการแข่งขัน World Superbike นั้นเป็นโอกาสของดูคาติในการแจ้งเกิด อย่างไรก็ตามนะครับในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมานี้คาวาซากิเป็นค่ายเดียวของ สี่ ค่ายญี่ปุ่น ที่หันมาจริงจังกับการแข่งขัน World Superbike และคว้าแชมป์โลกไปครองได้อย่างมากมาย ล่าสุดในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา Honda ได้มีการประกาศหวนคืนกลับสู่การแข่งขัน World Superbike อีกครั้งหนึ่งในนามของทีมโรงงาน หลังจากที่ปล่อยให้ทีม support ของตัวเองนั้นพ่ายแพ้กับทีมโรงงานของค่ายอื่น บอบช้ำมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี การกลับมาครั้งนี้ของ Honda จะแก้เกมได้หรือไม่ติดตามกระแสข่าวกันต่อไป ส่วนเรื่องราวของดูคาติกับการเปิดตัว Panigale V โฟร์ อาร์ ในครั้งนี้ กับราคาค่าตัว สาม ล้านกว่าบาทนั้น จะมียอดจับจองที่สูงแค่ไหนอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
This is who we are.